เราจะผ่าเครื่อง Laser ชนิดหนึ่งนะครับ Pulse Nd YAG เขาจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ที่โรงงาน EIT Laser Technik สวัสดีครับ วันนี้ EIT Laser Talk จะมาพบกันในภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมนะฮะหลักการทำงานของต้นกำเนิด Laser ที่เรียกว่า Solid State Laser นะครับ โดยเราจะดูในภาคทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของการกำเนิดนะครับของ Laser ชนิดนี้ Solid State ก็คือตัวที่แหล่งกำเนิดของ Laser เป็นของแข็ง เช่น ผลึกทับทิมหรือเป็น Nd YAG พวกนี้นะครับ วันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับว่าเราผ่าพิสูจน์นะครับดูการออกแบบของการสร้าง Laser ที่เรียกว่า Nd YAG Laser หรือเป็นวงจร Pulse YAG นั่นเองว่าจะเป็นอย่างไร ทีนี้มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเกริ่นนำในตัวทฤษฎีก่อนนะครับ ตัวทฤษฎีเนี่ยอย่างที่เราเห็น โดยทั่วไปองค์ประกอบนะครับของตัว Nd YAG เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เราเห็นอย่างนี้นะครับ คือจะมีองค์ประกอบที่เรียกว่าเป็น oscillator นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในในอุปกรณ์จริง แต่ให้เรามองภาพนี้ก่อน ก็จะมีตัวที่เป็น oscillator ซึ่งเป็น cavity ตัวนี้นะครับ ก็จะถูกออกแบบมาเป็น ellipse แล้วก็จะมีตัวกระตุ้นอาจจะเป็นไดโอดปั๊มนะครับ มีทั้ง side pump หรือ end pump อะไรก็ว่าไป ตัวนี้เราจะใช้เป็นหลอด flash lamp นะครับ ก็คือหลอดที่อัดแก๊สเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะจ่ายวงจรที่เป็น ดี ซี ไปกระตุ้น วงจร High Voltage ดี ซี ไปกระตุ้นให้แก๊สแตกตัวเป็นพลาสมานะครับ แล้วก็จะเกิดโฟตอนวับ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 เพื่อไปปั๊มนะครับ ภาษา Laser เรียกว่าการปั๊มแท่งผลึก YAG ตัวนี้นะครับนีโอเดียมไวแอตเทรียมอลูมิเนียมการ์เน็ตนะครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติตัวหนึ่งเมื่อเกิดปรากฏการณ์ population inversion stimulated emission แล้วเนี่ยเขาก็จะคลายนะครับ ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในย่าน หนึ่งพันเจ็ดสิบ นาโนเมตรออกมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็มาดูนะครับระยะทางก็จะเป็นระยะทางที่เคลื่อนที่ไปกลับตัวนี้นะครับระยะทาง L ตัวนี้เป็นการเคลื่อนที่ไปกลับสะท้อนไปกลับไปกลับจนกระทั่งปล่อย Laser ออกไป เกิดการปั๊มปุ๊บนะครับเนี่ย Laser ก็จะออกมาตัวนี้แล้วก็จะกระเด้งไปกลับตัวนี้นะครับ ตัวนี้สะท้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีส่วน output ที่ออกมาตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะตกนะครับเป็นชุด beam collimator เนี่ยนะครับก็จะรวมแสงเข้ามาก่อน หลังจากนั้นนะฮะจะทำการรวบรวมแสงแล้วก็ผ่านไปลงที่จุดโฟกัสก็คือจุดนี้ ตัวนี้จะเป็นจุดโฟกัสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยของตัวนี้เราเข้าใจกันตามนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเรามาดูครับว่าการกระตุ้นนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งหลักๆเนี่ยเป็น สอง แบบ ก็คือเราจะใช้ตัวที่เป็นแบบ ซี ดับเบิลยู กับแบบ Pulse นะครับ ทีนี้เรามาดูวงจรแบบลักษณะการกระตุ้น Flash Lamp แบบ Pulse ว่าเขาออกแบบยังไง ตัวนี้กระจก ห้าสิบ กระจก ร้อย นะครับเนี่ย Laser วิ่งไปตามนี้ ซึ่งลักษณะของสมการนะครับ เราดูภาคภาคตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็มาคำนวณโดยการวัด ระยะตรงนี้ระยะ L คู่นี้นะครับ แล้วมาเข้าสู่ตัวนี้นะครับ นี่เป็น Nd YAG equation เพื่อคำนวณด้วยหลักๆเนี่ยนะครับ เราก็ดูแค่ลักษณะของสมการตัวนี้นะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งตัวแรกเนี่ยตัวนี้คือ photon density นะครับ เรามาดูอัตราการเปลี่ยนแปลงของไอ้เจ้า photon density ตัวนี้เมื่อเทียบกับเวลานะครับ โดย factor สำคัญก็คือ ที อาร์ ตัวนี้ก็คือ cavity round trip นะครับ เวลาที่โฟตอนเนี่ยวิ่งไปกลับนะครับใน cavity round trip ตัวนี้ นี่ ที อาร์ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราก็หาได้ง่ายๆ ก็คือเอา สองคูณความยาว L prime ตัวนี้เนี่ย สมมุติว่าความยาวตัวนี้นะครับเป็น L L prime แล้วกัน ผมใส่เป็น L prime ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัว ที อาร์ ตัวนี้เนี่ยก็จะได้เป็นสูตรง่ายๆว่าเป็น สอง L prime หารความเร็วของแสงครับนะครับ ก็คือเอา V เนี่ย T เท่ากับ S ส่วน V นั่นเอง L prime ก็คือเนี่ยวิ่งไปกลับนะครับ เราสามารถคำนวณนี้ แต่เวลาตัวนี้มันจะสั้นมากๆนะ เวลาตัวนี้มันจะสั้นมากๆ แล้วก็ไปคูณกับ population inversion density ของ active media นะครับเนี่ยพวก gain พวกนี้ แล้วก็คูณ L เป็นความยาวของคริสตัล L ตัวนี้คือความยาวของ Laser คริสตัลนะฮะ ตัวนี้ครับ หมายถึงตัวนี้ นี่ L ตัวนี้นะครับนี่ความยาวของคริสตัลตัวนี้ เอาละ พอเราได้ตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็น L prime เราก็เข้าสู่คำนวณนะครับ ออกมาเราก็จะพบลักษณะคุณสมบัติสำคัญจากภาคปฏิบัติที่เขาดีไซน์ไว้เนี่ยนะครับ เราจะเห็นชัดเจนว่าลักษณะการออกแบบ cavity ตัวนี้นะครับ เราวัดระยะตรงนี้ วัดระยะความยาว cavity นะครับ ใส่ค่าเข้าไปในสมการตัวนี้นะครับ โดยหลักๆ เราก็จะสามารถคำนวณได้ว่า โดยเราคิดว่า Nd YAG เนี่ยผลึกมีค่า gain efficiency เท่ากับเท่านี้นะครับเซนติเมตรหนึ่งส่วนเซนติเมตรกำลังลบหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็ค่านะฮะคำนวณออกมานะครับ ความหนาแน่นของตัวนีโอเดียมเนี่ยนะครับ ค่าจากตารางของผลึก YAG จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสามแปดคูณสิบยกกำลังยี่สิบ นะครับ ผลึกต่อปริมาตรนะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตร ส่วนค่า Miller Transmission เนี่ยนะครับ เราดูค่าจากตารางจะได้ T เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับเนี่ย Miller Transmission เนี่ยนะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ เราใส่ค่าเข้าไปตัวนี้ cross section ของผลึก YAG สองจุดแปดคูณสิบกำลังลบสิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ เรามาคำนวณก็คือ pi d กำลังสองส่วนสี่ตัวนี้นะครับคำนวณออกมาจะได้เป็นเลขตัวนี้นะครับ เป็น cross section ตัวนี้ ค่า gain นะครับ เท่านี้นะครับ ค่า h คูณ f นะครับ เป็นเท่านี้นะครับ ค่าคงที่ของแพลงก์คูณกับค่าความถี่จะเป็นเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคำนวณค่านะครับ pulse นะฮะเนี่ยคือ pulse เนี่ยนะครับ สองร้อยสามสิบ microsec แล้วนำมาคำนวณ power นะครับ ของ power ของตัวที่เราปฏิบัติอันนี้นะครับ ตามที่ดีไซน์เลยครับ ก็ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราออกแบบ cavity ด้วยความยาวเท่านี้ใช้ผลึก YAG ความยาวเท่านี้นะครับ ใส่ค่าเข้าไปในสมการนี้นะครับ จะคำนวณ power ออกมาได้นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะจะมี loss นะครับ ตั้งแต่ตัวที่เป็น loss ในเรื่องของ laser loss นะครับ loss ในเรื่องของเลนส์ต่างๆ การจัดวาง cavity loss พวกนี้นะครับ ซึ่ง config ในการวาง cavity เนี่ยก็มี plano concave ก็คือเป็น mirror ตรง mirror ตรง หรือว่าจะเป็นกระจกโค้งก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของชุดแรก อันนี้เขาเรียกว่าภาค optic เดี๋ยวเราไปดูภาพจริงการปฏิบัติจริงก็จะเข้าใจมากขึ้น ส่วนตัวนี้นะครับผมเจาะให้ดูในภาคของอีกฝั่งที่เป็น power supply การขับวงจร Nd YAG เนี่ยนะครับตัวภาค power supply เนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยชุดนี้นะครับ ดูวงจรขับ ทุกท่านจะเห็นวงจรขับนะครับ ลักษณะของวงจรขับนี่จะหน้าตานี้ นี่คือหลอด flash lamp นะครับ โดยมากเนี่ย flash lamp เนี่ยนะครับเมื่อบรรจุแก๊สเข้าไปเนี่ยจะมีความต้านทานหรือสิ่งที่เรียกว่า impedance นะครับแล้วเราจะไปกระตุ้นด้วย high volt ประมาณ ยี่สิบ K volt นะครับ ตัวนี้คือคอนเซ็ปต์ ทีนี้เนี่ยเราต้องออกแบบวงจรตัวนี้ให้มีเพาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือจ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีวงจร pre-charge ก่อนนะครับ ตัวนี้วงจร pre-charge ก็จะมี C กับมีตัว L นะครับ ตัว C กับตัว L นี่ครับ ตัวค่า capa นะครับ ฟารัด L ขดลวดเหนี่ยวนำ Henry แล้วก็จะมีตัว rate generator ก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะใช้เป็น thyristor เป็น เอส ซี อาร์ พวกนี้ ตัวนี้เป็น pulse generator นะครับ ในการสร้าง generate pulse width modulation จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ ก็เป็นวงจรเหมือน ไอ ซี ตอง ห้า คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ หรือเราสร้างวงจรนะที่ generate ความถี่ generate pulse ลูกคลื่น หลังจากนั้นก็ไปกระตุ้นผ่านหม้อแปลงขดลวดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกำกับตัวนี้นะครับ มี rate generator ส่วนวงจรตัวนี้สำคัญเป็นวงจรอีกฝั่งหนึ่งเอาไว้เลี้ยงหลอดนะครับ ซึ่งสังเกตว่า Nd YAG ตอนเปิดเครื่องเนี่ย เราจะมีไฟแช่เลี้ยงหลอดนะครับ ตัวนี้เรียกว่าจะเป็นเหมือนวงจร Simmer Power Supply นะครับ ก็คือจะเอา High Volt ดี ซี เนี่ยจ่ายแช่ไว้ ให้หลอด pre ionize ให้แก๊สที่อยู่ในหลอดเนี่ยนะครับ เริ่มมีการแตกตัวนะครับ มีการแตกตัวระดับหนึ่งก่อน แล้วหลังจากนั้นพอจ่าย High Volt เข้าไปกระตุ้นตาม pulse ก็จะปับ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 อย่างนี้นะครับ แล้วก็เกิดปรากฏการณ์ population inversion simulated emission นะครับ แล้วก็โฟตอนก็เด้งไปเด้งมาแล้วก็ออกมาตัวนี้ รวมแสงนะครับ ผ่านเลนส์โฟกัสตามระยะที่เรานั่นนะครับ ซึ่งในเครื่องที่เราทำการทดสอบกันเนี่ยโฟกัสจะอยู่ที่ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลนะครับ โฟกัสจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิล เดี๋ยวเราไปดูทั้งภาคปฏิบัติทั้งภาคทฤษฎีนะครับ อันนี้ผมลองใส่สูตรคำนวณนะครับ เพื่อดูว่าลักษณะการคำนวณของวงจรตัวนี้เป็นอย่างไร ซึ่งเราคำนวณ impedance นะครับเนี่ยนะครับได้จากค่าการถอด square root ของค่าความต้านทาน L ตัวนี้นะครับขดลวดตัวนี้กับตัว C capacitor bank ที่เขาใส่เป็นลูกๆ เยอะๆ หลายๆ ตัวตัวนี้นะครับ อันนี้อยู่ในวงจร แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็มาคำนวณค่านะครับเพื่อหา L ต่อไปโดยความสัมพันธ์ของ C เนี่ยมันจะเข้าความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับคือ energy input นะครับแล้วก็ time ของ pulse duration สมมติว่าเราแต่งวงจร pulse duration เท่าไหร่เนี่ยนะครับโดยมากมันจะเป็นประมาณได้ประมาณสามคูณ square root นะครับถอดรากที่สองของค่าตัวเหนี่ยวนำคูณกับตัวเก็บประจุ นี่ส่วนตัว pulse shaping current pulse นะครับจะมีความสัมพันธ์ตาม formula ตามสมการนี้ ตัวนี้นะครับเราก็ใส่ค่าเราจะคำนวณหาค่า capacitor bank ได้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูไปแกะในภาควงจรจริงว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัว L ตัวนี้นะครับก็คำนวณจากตัว pulse duration ยกกำลังสองหารด้วย เก้า ของตัว capacitor ค่าความจุที่ใส่เข้าไป เราก็จะดีไซน์ L ตัวนี้ออกมาได้ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับวงจรที่ออกแบบในวงจรขับ Laser นะครับ หวังว่าพวกเราทุกคนนะครับทุกท่านก็จะเห็น concept ของทฤษฎีแล้วนะครับว่าการออกแบบเนี่ยนะครับตัว Laser ที่เราออกแบบมาเนี่ยนะครับ Nd YAG มีการคำนวณอย่างไรนะฮะซึ่งในการที่เราจะบังคับ Laser ให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการได้ power ที่เราต้องการนะครับได้คุณสมบัติต่างๆที่เราต้องการเราต้องเข้าใจทฤษฎีเข้าใจสมการความสัมพันธ์นะครับของตัว Laser นะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราตามไปดูภาคปฏิบัติกันครับว่าเราจะผ่าออกมาในเครื่องเนี่ยจะมีส่วนไหนที่เปรียบเทียบที่เราเอามาคำนวณบนทฤษฎีเมื่อกี้นี้ขอเชิญไปชมกันครับภาคปฏิบัติ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูหลักการทำงานของตัวระบบนะครับ เครื่อง Laser ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นชนิดดั้งเดิมนะครับเรียกว่า Nd YAG นะครับ Pulse Nd YAG เดี๋ยวนี้ผมจะพาชมนะครับว่าลักษณะของเครื่องที่เป็น Pulse Nd YAG เนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่โรงงานของ EIT Laser Technique นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจุดที่เป็น Laser ที่เป็น Pulse Nd YAG จะทำงานอย่างไร ตัวหลักการเนี่ยก็เหมือนในเชิงทฤษฎีที่เรากล่าวไปแล้วนะครับเราก็จะเห็นลักษณะการจัดเรียงนะการจัดเรียงตัวนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็น cavity laser นะครับเป็น laser cavity ซึ่งข้างในก็จะประกอบไปด้วยแท่งผลึกแยกนะครับอันหนึ่ง แล้วก็จะมีหลอด flash lamp นะครับ นี่หลอด flash lamp อยู่ตรงนี้นะครับก็จะจ่ายเป็น ดี ซี High Volt แล้วก็กระตุ้นตาม pulse นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ellipse cavity แล้วก็จะมีกระจกสองชิ้นที่อยู่ด้านนี้นะครับ กระจกที่อยู่ฝั่งนี้เรียกว่านะครับกระจกที่สะท้อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่กระจกที่สะท้อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ full reflection ส่วนตัวนี้กระจกที่อยู่ฝั่งนี้นะครับเรียกว่า half reflection ซึ่งสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราควรระวังเนี่ย นะครับก็คือหมายความว่าเราต้องระวังในเรื่องของ plane alignment สามจุดนี้นะครับนี่เป็นพื้นฐาน Laser เลยนะครับสังเกตว่าตัวนี้กระจก half เนี่ยนะครับ กับหน้าของตัวผลึก YAG นะครับ หน้าของตัวผลึก YAG ตัวนี้แล้วก็ กระจกที่เป็น full reflection กระจกที่เป็น half reflection ทั้งสามอันเนี่ย plane จะต้องอยู่ในแนวเดียวกันนะครับใน axis เดียวกันเพราะฉะนั้นการขึ้นรูปของ plate profile ตัวนี้ก็จะต้องทำด้วย precision อย่างมากนะครับเพื่อวางให้แนวทางแสงเนี่ยอยู่ตรงกันอย่างที่เราเห็น นะครับ ระยะทั้งความสูงแกนนี้ นะครับทั้งความสูงแกนนี้ แล้วก็ในเรื่องของความขนานของกระจกความขนานของแท่ง YAG นะครับและความขนานของกระจก เมื่อ เราจ่ายพลังงานเข้าไปกระตุ้นนะครับผ่านไฟฟ้าตรงนี้เป็น ดี ซี High Volt ที่เป็นแบบเพาที่เราสามารถ control วงจรได้เนี่ยนะครับเขาก็จะไปกระตุ้นผลึก Nd YAG นะครับ Neodymium Yttrium Aluminum Garnet ซึ่งวางอยู่ในนี้แล้วก็จะเป็นเซรามิกหรือบางทีก็อาจจะ coat ทองคำเคลือบไว้นะครับเพื่อให้เกิด population inversion เหมือนที่เราอธิบายในเชิงทฤษฎีไปแล้วเนี่ย นะครับ population inversion หลังจากนั้นเนี่ยอิเล็กตรอนนะครับที่ถูกกระตุ้นก็ลดระดับพลังงานแล้วก็จะปล่อยนะครับ Laser ในย่าน หนึ่งพันหกสิบสี่ นาโนเมตรออกมาแล้วก็ทำการ resonance ในระยะนี้ระยะนี้เป็นการคำนวณมาแล้วนะครับว่าความห่างนะครับ L ตัวนี้ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เนี่ย นะครับทำให้เกิด resonance เนี่ยจะต้องมีระยะความยาวเท่าไหร่ซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็น ตามไปสมการที่เราโชว์ให้ดูนะครับในการคำนวณนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกเล่นของวงจรนะครับก็คือเราสามารถที่จะคำนวณชัตเตอร์ตัวนี้จะเป็นนะฮะ galvo mirror เพื่อปิดเปิดชัตเตอร์ในการล็อกนะฮะตัวนี้เป็นตัวตัดจังหวะไม่ให้เกิด resonance เพื่อเวลาเราปิดสั่งจาก control แล้วล็อกปิดล็อกมอเตอร์นะครับตัวนี้ก็จะล็อกไว้ไม่ให้ Laser ออกมาที่จุดนี้นะครับ configuration ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็สาย power ตัวนี้ก็จะเป็นระบบน้ำหล่อเย็นเพราะว่าในการปั๊มหลอด นะครับ flash lamp เนี่ยก็จะมีความร้อนวิ่งนะครับอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีน้ำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางน้ำที่จะหล่อเลี้ยงเจาะเข้าไปนะครับเพื่อวิ่งเข้าไปหา cooling tower นะครับโดยภาพรวมจะเป็นอย่างนี้ตัวนี้ก็จะเป็นแผงวงจรที่จะมาควบคุมนะครับก็จะเป็นตัวสั่งปิดเปิดนะครับตัวนี้นะฮะเป็นเหมือนกับเป็นฟังก์ชัน enable laser นั่นเอง เมื่อ Laser สะท้อนไปกลับผ่านจุดนี้แล้วนะครับเราก็จะมาดูต่อนะครับว่าลักษณะต่อไปเนี่ยนะครับเขาจะ Laser เราจะไปทางไหนก็มาดูนี้ ตัว Laser ก็จะสะท้อนผ่านเข้าไปที่จุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยเมื่อ Laser ออกมาแล้วเนี่ย beam ของเขายังมีใหญ่อยู่นะครับ ก็จะต้องผ่านอุปกรณ์ที่เป็น collimator นะฮะชุดนี้ก็จะเป็นชุด collimator นะครับ ก็คือจะรวมแสงตัวนี้ เพื่อทำให้เป็นแสงขนานมี focusing ขนาดเล็กนะครับ วิ่งเข้าไปข้างในนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็จะมาสังเกตนะฮะเราก็จะมาสังเกตดูว่านะครับ microscope ตัวนี้นะฮะตัวกล้อง microscope นะครับก็จะมามองตัวนี้ แล้วแสงเนี่ยก็จะผ่านตัวเลนส์นะครับที่เป็นโฟกัสนะครับตัวนี้เป็นเลนส์โฟกัสอันหนึ่งนะครับตัวนี้นะก็จะเป็นระยะเช่น สองร้อย มิล หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วแก๊สออกมา เพื่อปล่อย argon shield ตัวนี้ก็จะเป็นชุด control แสงสว่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะโดยภาพรวมของชุด resonator นะฮะชุด resonator ทีนี้จากนั้นเนี่ยผมจะพามาดูในส่วนของตัวที่เป็นภาคกำลังนะครับ ตัวภาคกำลังเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูงี้นะฮะตัวที่เป็นภาคกำลังนะครับ กับชุดนี้ก็จะเป็นชุดปั๊มเห็นไหมครับ ก็จะเป็นปั๊มที่ปั๊ม water ปั๊มน้ำออกไปนะครับ ภาค control นะครับ ชุดนี้ก้อนนี้ก็จะแบ่งออกเป็นชุด power supply นะครับ ชุดเป็นวงจร control เป็นพวก power supply เป็นตัวแปลงไฟจ่ายไฟนะครับ เมื่อเราเอาไฟเข้ามาปั๊บเนี่ยนะครับ ชุดนี้เห็นไหมฮะ ก็จะ rectify ไฟออกมาเป็น ดี ซี เพื่อไปใช้งานในจุดต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นภาคนี้นะฮะอย่างที่เห็นนะครับ ส่วนคู่นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นภาค control นะครับ เพื่อที่จะ control ลักษณะอันอื่นนะครับ ก็จะเป็นแผงที่จะ control เรื่องของ motion นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นพวกแผง motion control นะครับ ก็จะควบคุม ซึ่งระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับในการ report เราจะใช้เป็น fiber optic นะครับในการรายงานสถานะการทำงานนะครับของเซ็นเซอร์จุดต่างๆ ก็จะมาผ่านนะฮะใช้ fiber optic ในการ report นะครับรายงานผลตัวนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นวงจรลักษณะนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะมีชุดที่เป็นไปจ่ายนะครับเป็น Power with Mod นะครับเพื่อไป control motion control unit ได้ด้วยนะครับ ชุดนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น fiber optic เพื่อรายงานนะครับว่าสถานะต่างๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยถูกต้องไหมนะครับเซนเซอร์แผงตัวนี้ก็จะประมวลผลเป็นเหมือนไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับก็มี ซี พี ยู อยู่ตรงนี้ในการทำงาน เพื่อประมวลผลนะฮะการทำงานของเครื่องไม่ว่าจะเป็นการเช็ค flow rate นะครับเช็ค temp เช็คอุณหภูมิต่างๆที่เข้ามานะครับ foot switch นะครับที่สั่ง connect เข้ามานะครับเพื่อทำ logic หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมาเช็คนะครับในเรื่องของสัญญาณต่างๆ ว่ามาครบไหม ในเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของฟังก์ชันของ ไอ จี บี ที ต่างๆ เมื่อเราทราบตรงนี้นะครับ ส่วนที่สำคัญของ Laser เนี่ยเนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่ generate ความร้อนในในระบบ unit นี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีตัวที่เป็นปั๊มนะครับ water pump แล้วปั๊มเนี่ยก็ต้องเช็คนะครับทั้งเลเวลนะครับตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่คอยเช็คเลเวลเช็คอุณหภูมินะครับปั๊มตัวนี้ก็จะทำการปั๊มน้ำขึ้นไปเลี้ยงในแท่ง cavity ที่เราเห็นนะครับในข้างใต้นี่ก็จะเลี้ยงนะครับส่วนชุดนี้ก็จะเป็น นะฝั่งวงจร control นะเพื่อเช็ค status ต่างๆของเครื่องนะครับก็จะเช็คอุปกรณ์ status ต่างๆของเครื่อง พอเราได้อย่างนี้ปั๊บนะครับเราก็มาดูต่อนะครับว่า ชุดตัวนี้ก็จะเป็นชุด power นะครับชุด power ที่เป็นตัว generate laser ก็จะแบ่งออกเป็นวงจร simmer นะครับภาพวงจร simmer ก็คือชุดที่ทำการ เลี้ยงไฟ ดี ซี เอาไว้นะครับ pre-charge เขาเรียกว่าเป็นส่วนที่ pre-charge เพื่อชาร์จประจุก่อนนะครับให้วงจรที่เลี้ยงตัวนี้ และหลังจากนั้นเนี่ยพอ ignition นะครับก็จะเป็นวงจรที่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูว่าข้างในเนี่ยมีมีอะไรบ้างนะครับลักษณะของตัว นะฮะ laser unit ที่เราให้ดูลักษณะกันนะครับว่าทั้งส่วนที่เป็นทางเดินแสง ทั้งส่วนที่เป็นนะครับส่วนที่เป็นตัว unit control เนี่ยมีลักษณะการทำงานเบื้องต้นเป็นอย่างไรในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของการ ยิงฟังก์ชันการทำงานจริงว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ เมื่อเครื่องเนี่ยมาสู่การปฏิบัติงานจริงเนี่ยนะครับ เราก็จะมายึดเข้ากับตัว นะครับพวก actuator ลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการ control ต่างๆนะครับ แล้วก็ จะมี controller หน้าจอต่างๆนะครับที่ ที่เรามาสังเกตดูนะครับว่า เราจะเซตอะไรได้บ้าง เห็นไหมฮะ ก็จะมี information ให้ดูต่างๆนะครับ waveform pulse width modulation frequency ต่างๆนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใช้ pulse mode ได้ นะครับ เรามาดูตัว นะครับ การซ่อมเชื่อมซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็นการเชื่อมซ่อมเพลา นะครับ เป็นชิ้นส่วนที่อยู่ในเครื่องมือกลนะครับอันหนึ่ง นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่อง weld นะครับจาก EIT Laser Technik นะครับ ซึ่ง configuration หรือการดีไซน์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัวที่เป็น arm ยาวเพื่อใช้ในงานที่เป็นงานขนาดใหญ่ นะครับ เป็นงานเชื่อมซ่อม อันนี้เราก็กำลัง ซ่อมชิ้นส่วนนะครับ โดยการลอกชิ้นส่วนเดิมเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นห้องเสื้อที่กันน้ำมันอยู่ในชิ้นส่วนนะครับ เครื่องจักรชนิดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราทำก็คือรอยเก่าที่เป็นรอย hard chrome เนี่ยจะมีการกระเทาะและล่อนออกนะครับ เรามาทำการ cladding overlay นะครับ ด้วยผงหรือด้วยลวดก็ได้ แต่อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นรอย scratch น้อยๆเนี่ยเราก็เลยใช้ในลักษณะของการ overlay ด้วยด้วยตัวลวดนะครับ นี่คือคอนเซ็ปต์นะครับ นี่คือหน้าตาของเครื่องตัวนี้นะครับ ใช้อาร์กอนเป็นตัว shield นะครับ เป็นตัว shielding นะครับ นะครับ นะฮะนี่คุณสมบัติของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการ control ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น concept ของเครื่อง นะครับ สามารถใช้ power width ใช้อะไรต่างๆ ค่า setting ได้ นะครับ นี่จะเป็นงานลักษณะนี้โทษนะครับโอเคครับ นี่เราเติมนะครับ เราปรับความถี่สูง นะครับ เราเติม เติมผิวงานไปเห็นไหมครับ เครื่องค่อนข้างทำงานได้ speed สูงนะครับ ละลายรวดได้ค่อนข้างเร็วและต่อเนื่องนะครับ ตามดนี่จะไม่ค่อยมีนะครับ ตามดก็จะน้อย ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นลักษณะของ เครื่องนะครับที่เป็นระบบ pulse นะครับเป็น pulse โดย pulse นะครับของทาง EIT Laser Technik เนี่ยมีความพิเศษนะครับในในเมนูการปฏิบัติงานเนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะ set power ได้นะครับ modulation ความถี่ได้ค่อนข้างสูงนะครับมีตั้ง duty cycle ตั้ง frequency นะครับและตั้ง pulse เป็น millisec และสามารถเลือกโหมดที่จะเป็น continuous หรือโหมดที่เป็นตัวอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ รุ่นนี้มีจุดเด่นหลายประการนะครับ รุ่นนี้มีจุดเด่นอยู่หลายประการ นะครับ ระบบ chiller ภายนอก นะครับ ซึ่งการบังคับเนี่ยเราใช้ actuator ตัวนี้ร่วมกับแกน gantry ซึ่งเป็น actuator แกนสำเร็จนะครับ และยังมี rotating นะครับที่สามารถที่จะหมุนหัวได้นะครับ โดยตัว actuator ตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นตัวที่เป็นยอยที่สามารถที่จะปรับปรับระดับเซตระดับต่างๆได้นะครับ ชุดนี้นะครับก็มีความ สวยงามจริงๆนะครับนี่ตัวนี้ นี่ก็ไปเชื่อมชิ้นส่วนนะครับ หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วเราจะไปเข้า process การเจียระไน นะฮะก็จะเป็น process การเจียระไนต่อไปนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดู process นะครับว่าพอเราเสร็จแล้ว